Three, two, one.
ฮัลโหลมินาซังไหนไหนเองค่ะ ก็วันนี้จะพาทุกคนไปเอ่อนั่งรถเล่นกัน ไม่สิ ขับรถเล่นแถวเอ่อสามย่าน เพราะว่ารถที่เราจะไปขับกันวันนี้ก็คือรถ อี วี นั่นเอง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ FOMM ONE นะคะ วันนี้เราก็จะไปขับรถไฟฟ้า ไม่ใช่รถไฟฟ้าข้างบนนะ หมายถึงพลังงานไฟฟ้า ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ เอ่อ เช่ารถ FOMM ONE กันดีกว่า ไป คือตอนเนี้ยเรากำลังจะไปที่เอ่อสามย่านมิตรทาวน์ถูกไหม แต่ว่าเราจะไม่เอารถไป แล้วก็ เราจะไปด้วย เอ็ม อาร์ ที แล้วตอนนี้คนที่อยู่ข้างหลังเราก็คือ คุณพัฒนะคะ ถามว่าคุณพัฒคือใคร คุณพัฒคือแม่ของเราเอง เราก็วันนี้เขาจะมาเป็นสารถีให้เรานะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่มีใบขับขี่ เราขับรถไม่ได้ทุกคน แนะนำคุณพัฒนะคะ สารถีของวันนี้นะคะ
I am a driver.
<laughs> Yes you are.
Taxi driver.
<laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่า ก็คือคุยกับคุณพัดอยู่ว่าเราจะเอาสีไหน แล้วคุณพัดบอกอยากได้สีเหลือง แล้วเราก็ได้สีเหลืองนะคะ ให้ดูรอบรถก่อน ในที่สุดโอ้โหทุกคนมันเล็กมากเลยอ่ะ แล้วตรงเนี้ยเขากำลังชาร์จไฟอยู่เห็นไหม มันเป็นตู้ชาร์จไฟเห็นไหมทุกคน อ่ะ เราซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆ เออ ทุกคนมันเล็กกระทัดรัดน่ารักมาก ดูสิ นี่ก็จะเป็นตู้ชาร์จ ตู้ชาร์จไฟของมันนะคะ อืม ตอนนี้คือเราอ่ะมาที่สามย่านมิตรทาวน์เพราะว่ามันมีสาขาอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วเราก็ใช้เอ่อแอปพลิเคชัน Hop ในการจองซึ่งจองง่ายมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นวิธีการจองให้
โอเค อย่างแรกที่ทุกคนต้องทำก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Hop Car นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อย แล้วก็กดตรงที่คำว่า Car มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้กด Car Sharing นะคะ มันก็จะเข้าไปที่หน้าแผนที่ เราก็ทำการเลือกสถานที่ที่มีการให้เช่ารถนะคะ ซึ่งเราก็เลือกตรงสามย่านมิตรทาวน์นั่นเอง มันก็จะมีรถหลายรูปแบบให้เราเลือกมาเช่าได้ จากนั้นเราก็กดเข้าไปทำการ จองวันจองเวลา นะคะอ่ะพอจองวันเสร็จก็มาจองเวลาว่า เราจะขับตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง อย่างของเราเนี่ยจะเป็นเก้าโมงถึงบ่ายสามก็เท่ากับหกชั่วโมงพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็กดยืนยัน อ่ะฮะ กด next ต่อไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าการจอง ตรงเนี้ยให้ใครที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะ ก็ให้ใส่เป็นโค้ดของ Hopcar ก็คือ เอช อี วี สามร้อย นะคะ มันก็จะลดลงไป สามร้อย บาท ซึ่งลดเยอะมาก ทุกคนดูดิ ถ้าเลขกลมๆ คือจาก หกร้อย เหลือ สามร้อย อ่ะ อ่ะฮะ แล้วก็มากดยืนยันต่างๆ มันก็จะทำการตัดเงิน พอตัดเงินเสร็จเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นอกจากรอให้ถึงวันที่เราจะไปเช่ารถนั่นเอง แค่นั้นเลยง่ายๆ
และตอนนี้เราก็จะต้องไปถ่ายรูปเพื่อที่จะให้มันเข้าแอป แล้วก็เช็คสภาพรถใช่ไหม แล้วก็เราจะได้ขับออกไปข้างนอกกัน ไปครับ ทุกคนนี่คือด้านในของรถคันนี้นะคะ เมื่อกี้เราใช้ในการใช้โทรศัพท์ในการปลดล็อกรถขึ้นมา นี่ แล้วเราจะเข้าไปข้างในกัน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ขับรถออกมาข้างนอกแล้วนะคะ คือเพิ่งออกตัวเมื่อกี้เลย ก็คือรู้สึกว่ารถมันเล็กมากแบบ ถ้าเกิดว่าคนตัวใหญ่กว่านี้มานั่งอ่ะอาจจะแบบแขนเบียดกันก็ได้ เออ แล้วก็ทีเนี้ย ตอนเนี้ยเรากำลังจะขับจากแถวสามย่านใช่ไหมไปที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานก็คือกลับบ้านนั่นเอง เพราะเราไม่รู้จะขับรถไปไหนแล้ว ก็คือตอนเนี้ยแบตของ อ่ารถมีอยู่แค่สองขีด เพราะปกติอ่ะมันจะมีทั้งหมดหกขีด ก็น่าจะขับไปกลับได้เดอะมอลล์กับสยามนี่แหละแถวนี้แหละ แล้วทีนี้ก็ เอ่อ รถคันนี้อ่า มาเกริ่นประวัติกันนิดหน่อย ก็คือรถคันนี้นะ จะเป็นรถที่ผลิตที่ญี่ปุ่น ไม่ใช่ผลิตที่ญี่ปุ่นสิ เป็นรถสัญชาติญี่ปุ่นโดยแท้ทรูนะคะ เพราะว่าเอ่อประธานบริษัทก็คือคนญี่ปุ่น แต่ทีเนี้ยคือแต่ก่อนอะบริษัทเนี้ยเขามีพนักงานแค่ห้าคนแบบเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆเลยอะแล้วทีเนี้ยพอเขาอะคิดที่อยากจะทำรถคันนี้ขึ้นมาเขาก็เลยแบบมาหา partner ที่ไทยก็คือได้ partner ที่ระยองนั่นเอง ก็เลยทำการเป็นการผลิตมาประกอบที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ แล้วถามว่า เหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดรถแบบนี้ขึ้นมา นั่นก็เพราะว่า เอ่อ ย้อนไปที่ตัวท่านประธานนะ ประธานบริษัทเนี่ย เขาเอ่อคิดถึง คุณแม่ของเขาก็คือเอ่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเกิดเป็นสึนามิบ่อยครั้งบ่อยมากๆใช่ไหม เขาก็เลยแบบ คิดรถว่าเฮ้ยหา ขนส่งพาหนะขนส่งแบบไหนให้กับคุณแม่ดี ที่แบบว่าเป็นการช่วยช่วยเหลือฉุกเฉินได้ เพราะว่ารถคันนี้มันสามารถที่จะเอ่อลอยน้ำได้ แต่ว่า ระดับน้ำอ่ะมันจะต้องอยู่ที่ไม่เกินเจ็ดสิบเซนติเมตรก็คือพอ ไปถึงน้ำที่มันท่วมใช่ไหมรถมันจะลอยอัตโนมัติอ่ะแล้วก็ตรงล้อมันอ่ะมันจะมีเป็น feel แบบเป็นครีบเป็นใบพัดอ่ะมันก็จะทำหน้าที่เอ่อควบคุมรถให้รถลอยน้ำได้ แล้วทีเนี้ย เขาก็คิดออกมา ใช้เวลาคิดต้นแบบอะหกเดือน ไม่ใช่หกเดือนสิเก้าเดือนเต็มๆ แล้วก็คิดออกมาจริงๆอะรถ gen แรกอะอันนี้ไม่ใช่รถ gen แรกนะคันเนี้ย เพราะว่ามันประมาณน่าจะประมาณ gen สี่หรือ gen ห้านี่แหละ แต่ gen แรกอะมันจะเป็นอีกแบบนึง ขึ้นรูปดึง gen แรกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบใหญ่กว่านี้แล้วก็หน้าตาจะดูน่ารักกว่า นิดนึง อันนี้ก็คือนั่งได้สองคนมีที่วางข้างหลังของข้างหลังอีกนิดนึงนะ อีกครั้งเราก็เอ่อรถคันนี้มันวิ่งได้เต็ม max เลยนะร้อยหกสิบกิโลเมตร การชาร์จไฟเนี่ย พอเราวิ่งครบใช่ไหมเราก็ชาร์จไฟแบบกลับบ้านปุ๊บก็ชาร์จเลยประมาณ แปดชั่วโมงก็ได้เต็มขีด พอมาคิดค่าไฟต่างๆ เนี่ย เฉลี่ยนะ วันละแปดชั่วโมงอะเสียแค่เอ่อสามสิบถึงสี่สิบบาทเอง ค่าไฟนะ
Wow.
อืม แค่นั้นเลยจริงๆ แล้วก็หัวชาร์จเขาก็จะเป็นแบบ Type ทู เดี๋ยวเราจะขึ้น insert รูปให้ดึง อือหือ ต่อมาเราจะไปดูวิธีการขับกันแหละ คุณพัดขับอยู่ คุณพัดรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขับยากมาก
แล้วด้วยความที่รถที่บ้านเป็นเกียร์ออโต้ แต่ว่าต้องมาขับ เอ่อไม่ใช่
อันนี้อันนี้ก็คือออโต้เหมือนกันแต่ว่ามันใช้ระบบกด
อ่าฮะ
แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ เหมือนเหมือนขับยานอยู่อะ
อันนี้แปลกใหม่เรากำลังจะออกนอกโลกกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนตอนเนี้ย คือมันจะมีได้ยินอยู่สองเสียงก็คือเสียงแอร์ เพราะว่าร้อนมาก ร้อนแบบร้อนโคตรโคตรโคตรร้อน แล้วก็จะมีอีกเสียงหนึ่งมันจะเป็นอื้อใช่ไหม มันคือเสียงของเครื่องยนต์ก็คือที่ชาร์จไฟภายในเครื่องด้านหลัง เป็นปกติของรถอ่ารถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว นี่ก็คือเอ่อวิธีการขับ ก็คือถ้าสมมุติเราจะเดินหน้าใช่ไหม เราก็จะเหยียบคันอ่าเหยียบเบรก คือตรงเนี้ยมันจะไม่มีคันเร่งที่ขา มันจะเป็นเบรกอย่างเดียว ก็คือเหยียบเบรกพร้อมกับกดตัว D มันก็จะเดินหน้าให้ แล้วเราก็จะเป็นคันเร่งอ่ะจะอยู่ที่มือ เห็นไหม มันจะมีแง่งๆตรงนั้นอ่ะสองข้าง ก็คือถ้าสมมุติว่าออกตัวก็คือกดข้างใดข้างหนึ่ง แค่นั้น กดให้มันเป็นอ่าอยู่ที่เจ็ดสิบ เสร็จแล้วสมมุติถ้าเกิดเราจะเร่งอ่ะ เราก็กดสองข้างพร้อมกัน แล้วก็มันจะเร่งไปถึงสุดเลย สามารถแซงรถคันอื่นได้ นะคะ แล้วทีเนี้ยพอเราจะจอดจะอะไรอ่ะ เราก็จะ ผ่อนคันเร่ง แล้วก็เหยียบเบรก เสร็จแล้วเราก็จะกดตัว N เพื่อที่จอด เพื่อที่จะจอดแล้วทีเนี้ย วิธีการถอยหลังก็คือเหมือนกับเดินหน้าเลย แต่เราจะเปลี่ยนเป็นกดตัว R แทนนะคะ แล้วพอเราไม่ได้ไปคันเร่งไปไหนก็ มันก็จะกลายเป็นมิเตอร์ที่สูง ที่วิธีการเลี้ยว รถ gen แรกอ่ะ มันจะเป็นเอ่อ แฮนด์อ่ะ มันจะไม่ใช่แฮนด์แบบนี้ มันจะเป็นแฮนด์แบบรถตุ๊กๆอะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไปให้ อือฮึมันจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นนะเขาก็ทำการเปลี่ยนมาเป็นแฮนด์แบบนี้แล้ว นี่คือแฮนด์ปัจจุบัน ซึ่งก็อย่างที่คุณพัดบอกนะคะ ว่าเหมือน <laughs> เหมือนขับยานอวกาศ <laughs> โอเคเราก็จะขับกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ฮัลโหลทุกคนก็คือตอนนี้เราเกิดปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากก็คือ รถแบตหมดค่ะ เพราะว่าแบตหมดค่ะ เพราะว่าตอนเอ่อ รถอะมันมีอยู่แค่สองขีดเท่านั้นแค่นั้นเลย เออแล้วแบบนางไม่ได้เติมให้อ่ะ ที่ฮอปคาร์นางแบบ โมโหมากคือแบบ มีแค่สองขีดคือไปไหนไม่ได้เลย แล้วก็มาจบที่เดอะมอลล์แล้วก็กำลังชาร์จแบตอยู่ ซึ่งมันต้องใช้แอปในการโอนเงินต่างๆนะคะ แล้วก็เนี่ยเราก็จะชาร์จจากตรงเนี้ยเข้าสู่จมูกของมัน ที่หน้ารถ แล้วเราก็จะทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมง เพื่อที่จะสามารถเอารถเนี่ย ขับกลับไปคืนที่สามย่านได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ถามว่าคุณพัดไปไหน คุณพัดไปซื้อกาแฟค่ะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วร้อนมากก็คือเสียเวลามากๆเลย เออเพราะว่าไอเนี่ย ที่ชาร์จมันหายากมากแล้วแบบแบตสิบสี่เปอร์เซ็นต์น่ะทุกคนจะขับไปไหนได้ ยังดีที่ขับกลับมาถึง เดอะมอลล์งามวงศ์วานได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งรถที่นี่ไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ไปหาอะไรกิน อีกสักพักก็จะขับกลับไปสามย่านเพื่อที่จะเอารถกลับไปคืนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
Fantastic.
คือตอนนี้เรากำลังจะเอ่อขับกลับไปที่สามย่านนะคะ จากเดอะมอลล์เดี๋ยวเราจะไปขึ้นใต้ทางด่วน เอ้ยขึ้นทางด่วนตรง หลังกระทรวงกัน ใช่ แล้วตอนนี้เพิ่งจะชาร์จแบตไปได้แค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทีเนี้ยต้องมาลุ้นว่าจะถึงสามย่านไหม เพราะถ้าไม่ถึงก็งานงานช้างเหมือนกัน
ถ้ารถไม่ติดก็ถึง แต่ถ้ารถติดเนี่ยลำบาก
จริง ขอให้รถไม่ติด เดี๋ยวเราไปดูบนรถทางรถเอ๊ะเดี๋ยวเราไปดูบนรถทางด่วนกัน
คันเร่งคันเร่งข้างใดข้างหนึ่งก็ได้หรือว่าจะจะคู่ก็ได้คู่ก็จะเร็วอย่างนี้เลยดูไม่นะ อันนี้คือคือคู่ไม่ หกสิบเจ็ดสิบ แต่ว่าเราไม่ควรไงเพราะว่าเราอยู่บนทางด่วน มันจะสายๆถ้าเราไปเร็วอ่ะมันจะสายเลยแหละ ไม่รู้ว่าเป็นที่รถหรือว่าเป็นที่คนขับ
ทุกคนแบตเตอรี่พาเรามาถึงที่จอดรถแล้วในที่สุด
Finally we are here.
Yes, finally เรากลับสู่คือรถสู่ถิ่นฐานของนางกันเถอะนะคะทุกคน ก็ตอนนี้โอ้โหทุกคนหน้ามันมากไม่ไหว
เครียดมาก
ก็คือเราได้มาถึงที่จอดรถกันแล้วนะคะ จะขึ้นรถแล้ว ก็มาขอรีวิวจากคุณพัทอีกทีก่อนที่เราจะกลับบ้านแล้วก็แยกห้องกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปกันที่บ้านดีกว่า
อ่าสำหรับขับเองส่วนตัวก็คือ อ่ามันดีเฉพาะรถโลกร้อน
อืม
ไม่ใช้น้ำมัน
อืม
แล้วก็คือวันนี้เราไปแล้วเราตื่นเต้นกันมากเพราะว่า รถ ไม่ได้มีการชาร์จแบตให้เราโดยเต็มแล้วเราขับไปได้ ถึงอ่าจากสามย่านไปเดอะมอลล์งามวงวานนี่คือแบตเตอรี่หมด
ครับผม
หมดแล้วเรา
หมด หมดจริงๆ
เราต้องหาที่ชาร์จแบตแต่เผอิญเราโชคดีอ่าที่เดอะมอลล์งามวงวาน มีที่ชาร์จแบตอยู่ชั้น G เลยชั้นล่าง
ช่องสองสี่
แล้วก็
สี่ช่อง เขาได้สี่ช่อง
สี่ช่องแล้วก็คืออ่าโชคดีที่ว่ามีรปภมาช่วยว่าอ่าเราต้องเข้าแอปก่อนเราถึงจะชาร์จได้เราต้องโอนเงินเข้าไปในแอปเราต้องมีโอ้โหหลายอย่างมาก
ใช่เพราะว่าอย่างว่าก็คือสองคนนี้ คนหนึงขับรถเป็นแต่ไม่เคยขับ FOMM ONE มาก่อนอีกคนหนึงขับไม่เป็นเลย ก็เลยไม่รู้อะไรเลย
ใช่ค่ะมันมันมันอ่าค่อนข้าง อ่า ก็รู้สึกแปลกใหม่ที่ได้มาขับแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยในเวลาเดียวกันเพราะว่าเราเราลุ้นว่าเราจะรอดมากลับมาหรือเปล่ารถจะแบตหมดบนทางด่วนไหม
จริง จริง
อ่าการขับรถและเรื่องรถ อ่า เล็กมากนะคะ พวงมาลัยสำคัญสุดขับเร็วไม่ได้มันจะส่าย
เร็วสุดเท่าไหร่คะ
อ่า เร็วสุดก็แค่เจ็ดสิบแปดสิบเอง
อืม แต่ถ้าเร็วแบบมิก
แล้ว
หมดแม็กก็คือหนึ่งร้อยสองข้างพร้อมกัน
หนึ่งร้อยแต่เราไม่สามารถทำได้แบบนั้นเพราะว่า เราคิดว่าพวงมาลัยอ่ะ พวงมาลัยมันจะค่อนข้างส่าย
อืม
แต่ว่า เราไม่ได้บอกว่ารถไม่ดีแต่คือถ้าเป็นรถตัวใหญ่หรือว่าเป็นรถชาร์จแบบ ใช้ไฟตัวใหญ่อาจจะขับดีกว่านี้ก็ได้อันนี้คือรีวิวสำหรับ FOMM ONE สำหรับรถไฟฟ้าคันเล็ก
จริงๆมันมีฝั่งนู้นที่คันใหญ่แต่เราไม่เห็นเว้ยว่ามันมี แล้วคือทุกคนถ้าคิดว่าใครที่คิดว่าอันนั้นเล็กแล้วใช่ปะ คิดสภาพ FOMM ONE เล็กกว่านั้น เล็กกว่านั้นมาก
นี่ดูฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ
อืมอ่ะ ดูดิมันเล็กมากเลยอ่ะ
เล็กเล็กมากค่ะนี่คือนั่งไหลชนกันแล้วเนี่ย
อืม
เราไม่ได้ตัวใหญ่นะ
แต่ว่ามันเล็กจริง ๆ
มันเล็กจริงๆ
ก็อย่างว่าก็คือก็อย่างที่บอกไปว่าประธานเขาคิดให้กับคุณแม่ของเขาในตอนแรกที่ว่าจะ ไอ้หลบคลื่นสึนามิอะไรแบบนี้กันน้ำท่วมก็เลยทำแบบเล็กๆ แต่มันก็เล็กจริงอ่ะ อ่ะ ดูสิความเล็กของมัน เห็นไหมไม่มีอะไรเลยข้างหลังก็แบบเอาไว้วางของเฉยๆใช่
ข้างหลังต้องไว้วางของนั่งไม่ได้นะคะ
แล้วก็สมมุติว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าจะไปข้างนอกจริงๆอ่ะ แนะนำว่า ไม่ต้องเปิดแอร์ ชัวร์ๆเพราะว่าเท่าที่ research มานะ เขาบอกว่า วิ่งได้เต็ม max จริงๆอ่ะร้อยหกสิบใช่ไหมแต่ว่าถ้าเปิดแอร์อ่ะ เต็ม max ที่สุดอ่ะคือร้อยยี่สิบถ้าแบตเต็มนะ อืม ก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงนี้แต่ว่า ก็ถามว่าดีไหมมันก็ดี แต่ข้อเสียอยู่แค่ที่ชาร์จแบตน้อยไปนิดนึงหายากมาก แล้วก็กังวลว่าจะขับถึงตรงนั้นไหมถึงตรงนี้ไหม วันนี้สุดยอด เป็นทริปที่สุดยอดมากค่ะ จากกรุงเทพเข้าสู่นนท์จากนนท์เข้าสู่กรุงเทพนะคะ
คุณพัดลุ้นมากค่ะว่าจะถึงที่จอดรถไหมเครียดไปด้วย
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแพทมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาขับรถให้คุณรันชนา
ไม่เป็นไรค่ะยินดีแต่แบบแอบเครียดวันนี้เครียดมากเครียดเครียดสุดๆไม่เคยขับรถแล้วเครียดขนาดนี้มาก่อน โอเคคุณแม่คุณแม่คุณแม่ขอจบ
คุณแม่แล้ว
<laughs> เพียงเท่านี้นะคะไปหายใจหายคอแป๊บหนึ่ง
โอเคก็ bye bye เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันสองคนที่บ้านดีกว่า บ๊ายบาย
แล้วก็ตอนนี้เราจะเป็นการกดคำว่าสิ้นสุดทริปนะคะ ก็คืออาการคืนรถนั่นเอง กดแค่นั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลย แค่นั้นเลยค่ะ
ฮัลโหลทุกคนเมื่อเช้าเปิดคลิปตรงนี้ก็ต้องมาปิดที่ตรงนี้นะคะ แต่ว่ามุมก็จะเปลี่ยนเพราะว่านั่ง <laughs> ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมากวันนี้รู้สึกเหนื่อย เพราะว่าตะลอนไปทั่วเลย แล้วก็แบตก็หมด แบตรถก็หมด แต่ว่าถามว่าวันนี้สนุกไหมมันก็สนุกตรงที่ ได้ขับรถที่ไม่เคยขับ อย่าเรียกว่าขับเลยได้นั่งรถที่ไม่เคยนั่งดีกว่า แล้วก็คุณพาร์ทก็ได้ขับรถในแบบที่ตัวเองไม่เคยได้ขับเหมือนกัน ก็อยากแนะนำว่าใครที่อยากลองประสบการณ์ใหม่ ๆ ก็ไปลองเช่ารถมาขับได้ เพราะว่าราคาที่เราจองไปแล้วคือเป็นลูกค้าใหม่ก็ไม่ได้แพงเลยตกประมาณวันนี้เราเช่าไปหกชั่วโมงก็หกร้อยแต่ว่าจริงๆอะเราออกไปใช้โค้ดส่วนลดใช่ไหมลูกค้าใหม่อะมันก็จะเหลือที่สามร้อยพอดี ไม่ใช่สามร้อยพอดีประมาณสองร้อยกว่าบาทสองร้อยเก้าสิบกว่าบาทนี่แหละ ก็แนะนำใครที่อยากจะลองขับ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าต้องมีบัตรประชาชนที่เกินหนึ่งปีนะคะ ใครที่ยังไม่เกินก็พาผู้ปกครองไปด้วยก็ได้ ก็แนะนำว่า มันมีละมันมีให้เช่าเยอะมากก็แล้วแต่คนที่เขาจะสะดวก ตอนแรกอะเราจะไปเช่าที่แจ้งวัฒนะ แต่ว่าทีเนี้ยมันปิดแบบถาวรก็เลยหาไม่ได้แล้วแบบหาไปหามาไปเข้ากรุงเทพก็ได้ ไปได้แถวสามย่าน ก็รถติดไปอีก รถติดมาก อืม นั่นแหละค่ะทุกคน ก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมรับฟังกันนะคะ บ๊ายบาย